สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้เราก็จะไปหาคุณแม่สุดที่รักของเรานะฮะ ซึ่งคุณแม่สุดที่รักของเรานะครับ กำลังกินข้าวอยู่นะครับ
หกยิ้มหาก๋วยเตี๋ยวหมู
คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่ เมื่อวานนี้ไม่เจอกันเลย
ไม่เจอกัน
เมื่อวานนี้ไม่เจอกันเลยอะ
ไม่ถึง วันนี้แหละเราจะเจอกัน
เหงาแล้วสิ
เงาละสิ
ฮะ เมื่อวานนี้อะไรวะประมาณว่ากินข้าวอิ่มแล้วง่วงนอนมาก แล้วกลับไปนอนเลย
เมื่อวานเนี่ยเหรอ
อ๋อเหรอ
เออ เมื่อวานเนี่ย กลับไปนอนตั้งแต่สี่ทุ่มอะผมอะ
โอ้ยแต่พ่อแม่แม่บ่เห็น
ถึงว่าไม่เห็น
เออเปล่าน้องมันซื้อหมูกระทะมาใช่ป่ะ น้องมันซื้อหมูกระทะมาไอเราก็ไอเราแค่กะว่าจะไป ทักทายน้องเฉยๆ ไปทักทายน้องปุ๊บเปิดมาพี่ออสกินหมูกระทะกันว่ะอ้าวกินเสร็จปุ๊บเอาเลยครับ
ใครซื้อ
ฮะน้องน้องออนออนธิดา
ผู้ใด อ๋อไอออน
ไปกินที่ห้องเหรอ
ใช่ ดูแม่ติ๋มดูหน้าตาเศร้าๆนะช่วงนี้วันนี้เออไม่ใช่ช่วงนี้ดิวันนี้ดีกว่า
วันนี้
เมื่อวานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นก็
เมื่อวานนี้
happy แล้ว
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็ happy แล้ว
บ่นเขาบ่นอะไรปะ เขาบ่นอะไรปะ
ไม่บ่นไม่บ่น
ไม่บ่นอะไรใช่ไหมเขาไม่อะไรแบบอย่างงุ้นอย่างงี้คิดถึงคนนั้นไม่มีใช่ไหม
ไม่บ่นไม่บ่น อ๋อ มีเขาอัดคลิปลงอยู่
แล้วเขาว่าไงวะ เหรอ
น้อง
ตายแล้วไม่ดู
นอนก็ไม่หลับ
นอนไม่หลับด้วย
นอนก็ไม่หลับจับโทรศัพท์ปุ๊บวางแล้วก็จับโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
พอออกมางานก็จะเหงาเหงาหน่อย
อืม อืมอืม
มาถึงมาถึงในเต็นท์ใช่ไหมเขานอนเลยปกติเขาจะไม่นอนไง
อืม เออเออ
จะเดินไปเต็นท์
เออ
ไงเออ
เออเดินเป็นเต้นเลยโอ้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 ยอย่าร้องไห้
พี่น้องวันนี้เจอกันแล้ว
เห็นเห็นเห็นหน้าสดเขายัง
อันนี้ อิ่มหรือเปล่าคือไปกิน
เห็นเห็น
ล่าสุด
ลูกศิษย์ป่ะ
เห็นหน้าเขายัง
เห็นแล้วโทรมาหากันแล้ว
หน้าบ้านเห็น
เห็นตาแขว
อ่า
เห็นแต่แขว
เออ
แต่ว่าหน้าตอนตอนออด ตอนออดหลอนทายมายังบ่เห็น
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าแขวน่ะเห็นแล้ว
อ่า
ไปถอดละอ่าเหล็กดัดฟันออกแล้ว
อ่าอ่า
สวยมาก
สวยมากเราลุ้นต่อไปว่าเสียงจะเป็นยังไง
อืม อ้าวก็รู้
เออ
ถ้าถ้าถ้ามีเหล็กดัดฟันก็จะจะลองล่ำบ่บ่บ่ถนัดเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ถอดเหล็กออกแล้วคอยดูว่าจะเป็นยังไงจะปังแค่ไหน
วันนี้รีบไปงานนะ
ฮะ
วันนี้รีบไปงานนะ วันนี้แค่ประมาณแปดสิบกิโลก็มีเวลานอน
แม่สิตื่นประมาณห้าโมง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นแล้วก็จะจะไปตะเวนอยู่
อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวทักไปหาข้อความมันรู้จักตอบซะบ้าง
อืม อืม
ข้อความแม่ติ๋มเหรอ
อ่าข้อความแม่ติ๋มอะ
โอ้เขาอ่านบ้างหรือเปล่าของหนูทักหาตั้งแต่เที่ยงคืนยังไม่ได้อ่านเลย ขนาดอยู่ด้วยกันนะเนี่ยดู
ผมทักมันเป็นปีอะ <laughs> เอาออสเหรอวะ โอ้ย
ถ้าภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
เออเอามีอะไรบอก เอฟ ซี หน่อย อย่าเหงาเลย
บ่ต้องเหงา
เดี๋ยวมันแรงก็เฮฮาแล้ว
มื้อแลงกับเฮียห้าปฏิแล้วบ่ต้องเหงา
เออ
มื้อแลงแบบเจอกันเลยพี่น้องเจอ
ข้อความมีแต่ว่าเหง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 าแล้วมีแล้วมีข้อความหนึ่งเขาบอกว่า
เหงามาก
ข้อความหนึ่งเขาบอกว่าดีแล้ววันนี้ได้นอนเร็วอะได้พักผ่อนหนึ่งคืนว่ะเอ้าผมอ่านข้อความนี้ผมรีบไปนอนเลย
ก็ทักหาลูกอยู่ตอนประมาณ
เออ
สี่ห้าทุ่มนี่แหละ
อืม
สงสัยนั่งหูเมืองพี่เหรอนั่งก็ได้ทำว่าวันไหนนอน
อืม อืม
เพราะว่านางไม่ตอบเพราะว่า เอฟ ซี เขาเขาอยากรู้ไง
อืม
ว่านอนหรือยังอะไรประมาณนี้ก็โทรหา
อืมอืม อืม
ทักหาเพื่อที่ว่าสิให้มาคุยกับ
อืม
เอฟ ซี นะ เอฟซีพ่อพ่อแม่แม่แต่ว่า
อืมอืม อืม
บ่ทักก็แสดงว่านางนอนแล้วบ่ตอบก็แสดงว่านอนแล้ว
อืมอืมอ่าไปแม่จะไปยังเนี่ยกี่กิโลแค่แป๊บเดียวเอง
เก้าสิบโลจะไปล้างรถด้วยไปเอาน้ำฉีดออกซะหน่อย
เออเหมือนเหมือนกัน
รถสีดำกลายเป็นสีเหลืองหมดแล้ว
เนี่ย ห้าวันแล้วห้าวันนี้ยังไม่สัก
อืม อ
ต้องไปสักื
มอืม ไม่ได้ไอฉีดไอฉีดรถไอหยอดเหรียญใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเหรียญเหมือนกันไปไปส่งแม่
โอเค เจอกันค่ะ
เดี๋ยวไปส่งแม่แม่แม่จอดอยู่ไหนอะ คุณแม่จอดอยู่ไหนอะ
อุ้ย ถูกหวยด้วยนะ
ถูกหวยด้วย
ถูกหวยร้อยหนึ่ง
เออ
เนี่ยหนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งถูกร้อยหนึ่ง
เออ เออ
ถูกหวยใช่ไหมป้า
งวดไหนนะงวด อ๋อ
หวยเล่าหวยเล่า
อ๋อหัวละ โอ้ยเอา
โอ้ยฮานอย
ถูกกี่บาท
ถือร้อยหนึ่ง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
เริ
ญ
น
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทองอ้าววันนี้ขอบคุณต้มเส้นจากแม่ติ๋มนะครับเอา
ได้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 
สาม สามปีเพิ่งจะซื้อเนี่ยถูกเฉยเลย
เอาเหรอ
ทะเบียนรถไงมันถอยชนก็เลยเออ
ชนชนอะไร
เขามาชนตูดเรา
มันนั้นก็ถูกเหมือนกันมันนั้นถูกเจ็ดห้า
คิดดี เออ เดี๋ยว
เมื่อก่อนนี่ถูกเจ็ดห้า
เออคิดดีทำดีและสิ่งดีๆจะตามมา
ใช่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 
อืม
โอเค
โอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายมื้อแรงพอกันมื้อแรงสิมาตะเวนอยู่เด้อจ้า
นะครับ จ้าตะเวนจ้า
อาจจะมีหมูกระทะมา
อ่ะ
กินด้วย
เออมี
เพราะว่าเรามีเตา
อ่าจัดไป
เรามีเตาเตาย่างมีอยู่นะ
เออเออเออ
มื้อแรงกินหมูกระทะเด้อเดี๋ยวบอกมากินเลย
อ่าจัดไปครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวบอกน้องด้วยบ๊ายบาย เออ นี่นะบรรยากาศ หลังห้างนะครับเมื่อคืนนี้ผมจะกลับไปนอนเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเออยังไงล่ะ เหนื่อย เหนื่อยมากๆแล้วก็อยากพักผ่อน อยากพักผ่อนไปเจอข้อความข้อความหนึ่งนะครับก็ประมาณว่า เออ เออดีเหมือนกันวันเนี้ยไม่ได้ดูฮักแพงหนึ่งคืนคืนนี้ก็เลยพักผ่อนเนี่ยข้อความนี้ผมก็เลย ปึ๊บเลย นอน นอน แต่ไม่แต่จริงๆก็เหนื่อยเหนื่อยมากนอนมากแล้วก็อิ่มแล้วง่วงนะครับเพราะว่าปกติก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินเดินถ่ายรูปถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นก็เมื่อวานนี้ดูแล้วก็คือบอสก็ไม่สบายด้วย เมื่อวานนี้ผมไม่ค่อยไปหาบอสเลยนะพอบอสไม่สบายผมก็ เออเลยเอาถือโอกาสพักผ่อนหนึ่งวันดีกว่านะครับนี่ค่ำคืนนี้บรรยากาศหลังห้างนะฮะสวยๆนะจ๊ะ คนดี อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะก็อย่าลืมนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ วันที่ เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนเดี๋ยวผมพูดผิดนะครับ เดี๋ยวไปหน้าเดี๋ยวไปรถก่อนแป๊บนึง ไลฟ์สดวันไหนเอ่ยแป๊บนึงนะครับ อืม เดี๋ยวขอดูนะทุกคนแป๊บนึงนะไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับเป็นการ เอ่อ เปิดตัวนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับซึ่งเอ่อทุกคนก็รู้นะว่า เอ่อ น้องฮักแพงจะได้มีโชว์อะไรหรือเปล่าทุกคนเดาซิว่าได้โชว์ไหมนี่นะฮะกลุ่มปิดสอง สาม สี่ นะครับมีนานี้นะครับมาเหมาสามวันสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ นะครับเปิดตัวคำมอบพรคุณเดชพร้อมโชว์ใหม่ๆของพ่อโจและน้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็โชว์ใหม่หลายๆโชว์แล้วเปิดตัวสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องฮักแพงนะฮะจะได้ นะฮะ จะได้มีโชว์อะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นแอบมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ